เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่เลย โอเค
เปย์ใจแทนได้ไหม คือถามว่าได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่าเปย์ด้วยเงินอ่ะมันจะดีกว่าไงคะทุกคนคะ
ป๋า
เปย์เป็นเงินดีกว่านะคะ
เออแล้วไล่
ขอบคุณค่ะ
ไปอยู่ไม่ดีตามปืน
ไม่เอาตาได้หรอวาดเมนเดี๋ยวเดี๋ยวอันนะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ปิ๊กค่ะ
ตูกหลอกว่านแล้วนะ
เอ้ยอยากเห็นวันพี่แป้งอ่ะ
หลอกวานแล้ว เพลงน่ารัก จังเลย พี่ใครน่ารักมิ้นค่ะ
เป็ดนะดิ
เน็ตเก้าบาทหยมหยมนะอ๋อบุลลี่นี่ทุกคนไปหนูทุกคนไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณพี่นุชค่ะขอบคุณพี่นุชค่ะทุกคนสู้สู้เขาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่เป้ง เห็นไหมคะเขาบอกว่าพี่
เออ เออพี่แป้งสู้ๆแป้งสู้
เห็นพี่เป้งจนกัน เดี๋ยวน้องทำให้
ขอบคุณครับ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 
ตาย คืออะไรอ่ะ คุณฟังอะไรนี่หมดแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นเดินขึ้นป่าได้แล้ว
เดี๋ยวว่า ทีไล่ตอนตีเป็ดเนี่ยเพราะว่าเคบพอดีเคบ
แต่ได้ใหญ่หนวดต้นขึ้นเป็ดขึงไม่ใช่เออหนู
ไม่ผ่าประมาณเสี่ยงซึ่งมีหนังว่างๆเลยก็เลยไล่เลยพี่แป้งโกหก
อีไปทำไร
ท้องขี้ค่ะไม่ได้ขี้เลยฮ่า มันติดติด จริงเหรอ
เออมันติดติดนิดนึงแต่ก็แต่ก็มันไม่ได้แย้ง
เออ
ขยับบ้างตาทุกคนเปพี่เป้งบ้างตา
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมันรู้ได้เบื่อว่าใครเปเราตรงไหนแบบเนี้ย
อืมมันนะคนที่เป้หนูเย็นจะขึ้นดาวสีน้ำเงินเวลาก็ให้ทั่วมันมันจะขึ้นรูปทั่วกันล่างแต่ว่าคนที่เป้ตัวนั้น จะเป็นดาวสีเหลืองอะนะ
อ่าเลย เลยแล้ว
เปิมมาแล้วของเงิน อะนะเปิมมาแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ปุ๊กปิ๊กค่ะ
ขอบคุณนะคะ คืออะไรคือ
เออตันไม่เคยไล่อะบิ๊กกู เออตันเคยไล่ไอ้นู่นเราอะ
อุ้ยคืออะไรอ่ะ ขอบคุณมากมาก ขอบ
ขอให้ของขวัญมาอ่ะ ขอบคุณที่คำปอนค่ะดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคน
อุ้ย
วันนี้ได้ตั้งใจขึ้นไล่ปลอมเจินมีปีเก้กับเจินอยู่แล้ว
เนี่ย เป็นหน้าคน แล้วจะ เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย
นาที ดูนี่
สวัสดีนะลี่
ตอนเล็ก เราเดี๋ยวเราไล่ที่นาทีแล้วเลยบื้อ
อะไรนะ
อ๋อโอเค
ปัด ปัดปัดจะตรงกลางลงล่างกัน
ก็
ซึ่งอะปัดขึ้นเหมือนเดิมนะ
เทียบได้มีปานทุกชั่วกันดับสูญ คิดถึงกายสัมผัสยนกินเกษาที่หอมละมุนพระโอษฐ์เยี่ยมและแสนอบอุ่นเราเหตุเช่นใดได้เธอร่วมบุญแสนจาบันทุกชั่วกัน
อยากฟังเพลงอัน
มิคลา
ที่มาข้าว ด้วยนะจ๊ะ
ย มาฟัง
มีร้องเป็นแต่ตอนนุกนี่ซึ่งตอนชุดตายก็โอ้กันก็ร้องไม่เป็นละ
น้องรู้ไหม ใช่รู้ไหมที่เรา ปุ๊บ ตอนนี้เราไม่เป็น แต่เนี่ย นะคะใช่ไหมมันแล้ว
ที่เรื่องอันเก่าที่เรื่องอันตึงเปลี่ยน
อุ้ยเหลือเก้านาที เป็นตัวนี้เลยว่ะตายไหมอ่ะ
อืมแล้วทุกคนได้แล้วว่าพี่แป้งแล้ว หนึ่ง ลอกว่า
อุ้ยอันนี้อันก้อยดีเออ
เออ
เนี่ยคนซื้อที่บ้านขอบคุณมากค่ะ
ไอ้รอ เออเป็นไรกินอ่ะที่ละพี่พี่ดีกา
พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงเพลงขอเพลงเออ
เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่
เพลงไม่อะไร
อะไรครับ
เอาละทำเพลงไม่ได้ละเพลงไม่คือตัวไม่อะ
เดี๋ยวลองลองอะไรวะ
เออมา
อย่าปรับตัว
หลอกว่างหลอกว่างครับ
แต่ทำไมในหัวฉันยังมีแต่เธอ ฉันคืนให้เธอหมดแล้วอิสระที่เธออยากมี แต่ความรักฉันขอเวลาสักนิดและที่ย้อยคืนกลับไป ฉันขอเวลาทำใจ โอ้ย
โหน่าจะ โอ้พี่เป้ง เดี๋ยวเราเพลงฟัง
ยายยายเพราะ
ต้อง มีโอ้ลืมมองเดี๋ยวพี่เป้งเต้นเราเรียนนะโอเค อุ้ยขอบคุณพี่นิตานะเอ้ยพี่นิชาเอ้ยผิดติพี่ชา
แต่ขึ้นแต่ขึ้นแต่แรงอะไรปิดเลียวแต่ขึ้นแต่แรงอะไรปิดเลียว
ไปได้ลืม ขอบคุณขอบขอบคุณน้องบักคิงค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหนึ่ง ขอบคุณพี่ติอะไรนะพี่ติชาอะไรนะพี่ติพี่ที่อ๋อให้ตายละพี่ติชาจังหวะพี่ที่คำพรขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมาก ค่ะ พี่เขาเป็น
ตะไลกี่นาทีแล้ว
แต่ว่าพี่ยังไม่ทันดูเมื่อกี้มัวแต่โมอยู่ ขอบ
เออไม่ทันดูนะไม่ได้ทองแดงอะไรนะมัวแต่โม้อยู่เออกี่นาทีแล้ว
เออ ขอบคุณน้องคิงครับ เออข้องผีเลือดประมาณสิบนาที
เออกดกด
โอเค
เล่นเล่ทำอะไรเล่นเล่
เอ้ยใครคะใครเนี่ย
ใช่
เล่น
ใคร
เล่น ครับ
ใครคะ
อ๋อ
ไม่อะ
อยู่คน
เนี่ย
ยอดเลย
ไอ้เต้าแควกหวานแน่ๆเลยคนเนี้ย
โอ้ยต้องแม็กมา เด็กได้เลยทองแดง
เล่นกระทงแดงแต่งตัวกระบานบาน
พี่พี่พี่อ้อยพี่
สำเนียงขับขานไม่เหมือนกับคนกรุง ไอไอเรามันซื่อซื่อชอบโนรานั่งลง เด็กๆครับแต่งตัวง่าย
พี่อ้อยพี่เฉินทำไมปิดปากไม่ทันแล้วค่ะเขาได้ยินหมดแล้ว
น้องเป็นผู้หญิงแท้ค่ะ
น้องเป็นน้องก็เป็น ผู้หญิงเรามันต้องทาลูก
น้องเป็นลูกป้าเกต
เออทาหลูดนะคะ
ใครนะนะ
น้องเป็นลูกป้าเกต
น้องเป็นลูกป้า เอาพี่เปาและพี่ยอดจริงเหรอ
คนคนข้างๆเป็นลูกใคร
คนกลางใครไม่มี
เล็กเดียวอัน
ไม่มีใครอยู่คนเดียว
เออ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 
โมเดล พี่พีชโมเดลทุกคนพี่พีชพี่พีชคือ ปล่อยเพลงคือ แต่ละเพลงไม่มีเพลงไหนไม่เพราะ
อืม
ขอบคุณพี่พรมากมาก ค่ะพี่พี่ที่คำพรรัวเลยค่ะรัวเลยค่ะรัวเลยค่ะ
โอ้แต่ได้นุ้ยไม่นำมาตอนนี้
ทุกคนใครอยากดูวานพี่ลิลลี่ต้องเปย์หนูค่ะ
ทุกคนเปมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ลิลลี่เลิกหวานให้ดู
เออ กินส้มตำแล้วอ่ะ ขอบคุณค่ะพี่ฟริก
มาเปย์ได้เลย ทุกคนต้องมาเปย์หนู
เป้นุยนี่ไม่ต้องไปไหนนี่เป้นุยนี่ตู้แล้ว
เปย์
ขอบคุณค่ะพี่แอนขอบคุณค่ะน้องคิด
นะพี่แป้งเพราะพี่ ไม่ฟังเพียง
ค่ะค่ะ หนูแพ้วมาแล้วหนูแพ้ว
ยืมมาเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ที่คำพรมากๆนะคะ
นาเนียน
พี่ที่คำพรค่ะ น้องเพลงเรือไหม
อะไรอ่ะ
น้องหมูพลุด
เพลงอะไร
น้องลินไม่ ได้หรอพี่แป้ง เอฟ ซี เขาเยอะมันใช่ไหม
พี่แป้ง เพลงอะไรตัวอะไรเดี๋ยว
เพลงถ้าวันนี้ผ่านไปไงของนอน
ถ้าเพลงวันไหน ถ้าเพลงนี้
ถ้าเพลงนี้ผ่านไป
เออแต่ว่าวันไหนเดี๋ยว
ไลฟ์ stream จะมีพี่ลิลลี่ไหมนะอันนี้ก็ไม่รู้ มีหรือเปล่าหรือไม่มีค่าตัวพี่ลิลลี่เท่าไหร่คะ
อะไรนะคะ
ถ้าพี่ลิลลี่มา live stream มีค่าตัวเท่าไหร่คะ
อันนี้คุณแป้งต้องคุยกับผู้จัดการของลิลลี่เองเลยนะคะ ได้ค่ะ
พี่ลิลลี่บอก อีกค่ะ น่ารักต้องเลยค่ะ งาน ทางที่ห้าร้อยอยู่เลย
รู้ไหม
คนดู
สี่ร้อย
เจ็ด
เราเคยเล่นเกมนี้ไหม
อะไร
วาโลเรนต์ นานุกนี่ไม่เคยนานุกเหมือนกันปีลี่เลยตัวยังต้องรอแบบนี้นะ
ตอนเธอและภาวนาที่อยากจะเกิดและเราเสมอที่สู่ที่นาและเขา พี่แต่ พี่ทีเนี้ย
วันนี้ขอสามแสนนะทุกคน ยอดวิว ไม่ใช่วันนี้ขอยอดวิวสามแสน ยังอีกยังอีกหมื่นเจ็ด ยังอีกหมื่นเจ็ดวิวหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันวิวก็ครบสามแสนขอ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 เราจะไม่นอนกัน
โตมาคนนั้น
ไอ้เรื่องย้อนลองเป็นเลย
ใครคนนั้นมันอยู่ ลงผี